สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Way of Me นะครับผม วันนี้เนี่ย Way of Me ก็จะพาทุกคนมาเล่นSentiment Analysis กันนะครับผมเราก็ ห่างหายจากกันไม่นานนะครับผมเราวันนี้เราก็มาชวนกันเล่น Sentiment Analysis แล้วกันนะครับผมโดยวันนี้ภาษาที่เราจะใช้เนี่ยก็คือจะเป็นใช้ภาษา Python นะครับผมในการเล่นนะครับผม โอเคเรามารู้จักSentiment Analysis ดีกว่านะครับผมว่ามันคืออะไรนะครับผม Sentiment Analysis เนี่ยก็คือภาษาไทยเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ความรู้สึกนะครับผมเป็นการวิเคราะห์อารมณ์ความรู้สึกจากข้อความนะครับผมเพื่อบอกว่าความรู้สึกของผู้คนที่มีต่อบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเช่นความรู้สึกดีก็จะเป็นแบบ positive นะครับผมความรู้สึกไม่ดีก็จะเป็นแบบ negative นะครับผมและอีกอันหนึ่งก็คือเป็นความรู้สึกแบบเฮ้ยเฉยๆอะใช่ไหม ตัวอย่างเช่นเขาเป็นคนดี เขากำลังจะช่วยแมวที่จะตกจากที่สูงนี่จะเป็นอะไร positive แน่นอนนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ตัวอย่างเช่น เอ้ยวันนี้ฉันปวดหลังจังเลย อันนี้คืออะไร negative แล้วแน่นอนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่านะครับผม วันนี้นะครับผมเดี๋ยวไฟล์ตัวที่ผมเล่นตัวเนี้ยผมจะ เอาไว้ใน GitHub แล้วผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมซึ่งจะมีไฟล์ผมจะแบ่งใช้แค่2อย่างนะครับผมก็คือจะเป็น negative กับ positive นะครับผม negative ก็จะพวกที่อารมณ์แบบไม่ดีนะครับผมส่วน positive ก็จะเป็นแบบ อารมณ์เชิงบวกกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไปให้นะครับผม โอเค วันนี้ tool ที่เราจะใช้ก็จะเป็น Anaconda นะครับผมก็ไปลองโหลดมาใช้กันได้นะครับผม เป็นตัวที่ดีมากเลยตัวหนึ่งโอเคนะครับผมโอเคแล้วเริ่มที่ใช้เป็น Jupyter Notebook เลยแล้วกันนะครับผมเข้าไปเลย มาถึงหน้านี้ละนะครับผม โอเคผมจะเลือกเป็นที่ Desktop นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ทั้งหมดที่ในเครื่องเรานะไม่ต้องตกใจนะว่าโฟลเดอร์มันมาจากไหนอะไรยังไงนะครับผมค่อยๆอ่านค่อยดูนะครับโอเคผมเลือกที่ Desktop นะครับ แล้วก็ผมเลือกไปที่โฟลเดอร์ที่มีไฟล์ของผมอยู่เนาะ ก็คืออันนี้จะเป็นหน้า Desktop เราเลยเหมือนหน้า Desktop เราอย่างนี้เลย เห็นไหมมันคือหน้า Desktop อย่างนี้แต่แค่มันอยู่ในรูปแบบไฟล์นะครับผมเปิดผิดเปิดถูก โอเคเข้าไปเลยนะครับผมนี่เห็นไหมก็จะมีไฟล์negative กับ positive อยู่นะครับผม แล้วก็ในวันนี้เนี่ย สิ่งที่ผมจะใช้ก็คือจะใช้เป็น tool ของ PyThai NLP นะครับผมก็คือจะเป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างค่านะครับผมแล้วก็เอกสารที่อยู่ในรูปแบบของเวกเตอร์ที่คือเอกสารที่เรามีอยู่นี่แหละนะครับผม แล้วก็เราจะใช้อัลกอริทึมนะครับผมจะใช้เป็นตัวNLTK นะครับผมเป็นตัวนำข้อความที่ต้องการเนี่ยมาแบ่งคำและใช้เป็นโมเดลsentiment analysis ในการส่งค่าออกมานะครับผม โอเคถ้าใครงงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ พยายามแปะหาลิงก์แปะไว้ให้นะครับผมแล้วก็ลองไปศึกษาดูนะครับวันนี้เราจะพาเล่นแบบเร็วๆเลยนะครับผมแล้วส่วนโค้ดส่วนข้อมูลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ GitHub ไว้ให้นะครับแล้วก็สามารถโหลดไปใช้กันได้เลยนะครับ วันนี้ขอใช้เป็น Jupyter Notebook แล้วกันเนาะปกติจะใช้เป็น ไม่ PyCharm ก็จะเป็น Colab นะครับ แต่ตัวนี้ผมเจอตัวนี้ก็ work เหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเริ่ม start กันเลยเนาะอย่างแรกนะครับผมไปที่คำว่า new นะครับผม กด Python 3 มา 1 อัน เปลี่ยนชื่อให้เขาสักหน่อยนะครับผมกดตรงนี้นะ เปลี่ยนชื่อนะครับผม rename notebook นะครับผมเป็น sentiment แล้วกัน สั้นๆนะครับผมกด rename นะครับผมชื่อเขาก็จะเปลี่ยนให้ละนะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นส่วนของโค้ดเนาะเดี๋ยวโค้ดชุดนี้ผมก็ทิ้งไว้ใน Github ให้นะครับผมแต่ว่าเป็นไฟล์ Jupyter Notebook นะ ไม่ใช่ไฟล์ .py ปกตินะครับผมถ้าใครจะไปทำไฟล์ .py ปกติก็เอาไปทำได้เลยนะครับผม อันนี้เราก็จะใช้เป็น library ของ PyThai NLP นะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ย PyThai NLP ก็จะเป็นเอามาใช้เกี่ยวกับการหาความสัมพันธ์ระหว่างคำและเอกสารที่มีอยู่นะครับผมในรูปแบบของเวกเตอร์นะครับผม เราก็จะใช้อัลกอริทึมเนี่ย NLTK เนี่ยก็คือนำข้อความที่ต้องการนำมาแบ่งคำแล้วก็ใช้เป็นโมเดลsentiment analysis แล้วก็ ส่งค่าออกมาว่ามันเป็นpositive หรือ negative ตามที่เราต้องการหาค่านะครับผม อย่างแรกนี้เราก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับผมก็เป็น import library ตามนี้เลยนะครับผมถ้าใคร import แล้วมีปัญหาทำตามนี้นะครับผมก็คือแล้วก็ทำการ pip install นะครับผมก่อน pip ในเรา pip ในนี้ก็ได้นะครับผมสะดวกดีก็คือใส่ตัวเครื่องหมายตกใจก่อนแล้วก็ใส่ pip install นะครับผมแล้วก็ตามด้วยlibrary ของเรานะครับผมผมก็เป็น PyThai แล้วกัน THAI NLP นะครับผม โอเค แล้วก็เวลารันนะครับผมให้กด shift ค้างแล้วก็ enter นะครับผมอันนี้จะเป็นการรันทีละบล็อกนะ นี่อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับผมเห็นไหมเขาก็จะinstall ให้แพ็กเกจให้ อัตโนมัตินะครับผมอันนี้ผมขอ ลบทิ้งแล้วกันเนาะตัดทิ้งไป เวลาตัดทิ้งใช้ตรงนี้นะครับผมนี่ตัดทิ้งได้นะครับผม เวลารันจะกดตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับผมอันนี้เรา import library ตามนี้ก่อนเนาะแล้วก็รันดูนะครับผมรันดูปุ๊บ โอเครอแป๊บนึงโอเค ถ้าใครมี library แล้วเขาก็จะขึ้นแบบนี้เลขตัวเลขขึ้นแบบนี้เนี่ยก็คือรันเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็มาดูต่อไปเลยโค้ดต่อไปคือจะเป็นโค้ดที่เปิดไฟล์ของเรานะครับผมไฟล์ของเราก็คือไฟล์ที่อยู่ตรงนี้คือไฟล์ positive แล้วก็ negative ที่เราตั้งกันไว้นะครับผมแล้วก็ทำการstrip มันนะคือ strip ก็คือเป็นการ ตัดช่องว่างข้างหน้านะครับผมของตัวอักษรนะครับ ที่มันมีช่องว่างคือการที่ช่องว่างนะครับผม แล้วก็ strip ไว้ในตัวนี้นะครับผมแต่ละอันนะครับผมแล้วก็ delete มันทิ้ง delete line ทิ้งแต่ละอันที่มัน strip เสร็จแล้ว แล้วก็ปิดเอกสารไปนะครับผมแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในตัว list post นะครับผม ตรงตัว positive กับ negative เนี่ยคือเราทำเหมือนกันเลย ก็แบ่งเป็น list post กับlist negative นะครับผมโอเค แล้วก็ลองรันดู ตัวเลขขึ้นแบบนี้ก็คือรันได้แล้ว นะครับผมแล้วก็ โค้ดต่อไปเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นการที่ตัวนี้ก็จะเป็นการทำให้list นะครับผมแท็กทีละประโยคเป็น positive หรือว่าเป็น negative นะครับผมก็คือ จะทำให้ ทุกตัวใน list post เนี่ยเป็น positive แล้วก็ใน list negative ก็เป็นnegative เดี๋ยวลองรันดูแล้วเถอะผมปริ้นให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงโอเคผมปริ้นpost 1ออกมา คือเวลาเราปริ้นช่องคำเดียวเนี่ยตัวเดียวเนี่ยเราไม่ต้องใส่ คำว่า print ก็ได้นะครับผมใน Jupyter Notebook แล้วก็รันเขาได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับผมในตัวlist post เขาจะแบ่งเป็นทั้งหมดเขาจะประกาศว่าตัวนี้เป็น class post นะครับผม ตัว negative ก็เหมือนกันนะครับผมลองดูตัว training data ดู นะครับผมเป็นตัวที่รวม data ไว้ โอเค นะครับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นใช้คำสั่ง zip นะครับผมนี่ก็คือนี่ ศักดิ์ศรีนะครับเป็นโพสมองโลกกว้างก็เป็นโพสนะครับผมเป็นการแบ่ง Data ไว้นะครับผม โอเค คอมเมนต์นะครับผม กดcontrol slash นะครับผมก็จะคอมเมนต์ปกติเหมือนPyCharm อะไรเลยนะครับผม ในท่อนต่อไปนะครับผมในท่อนนี้เนี่ยก็คือจะทำการแบ่งคำนะครับผมแล้วก็โดยใช้ PyThai NLP นะตัวนี้หาเวกเตอร์คำนะครับผม แล้วก็บรรทัดนี้ก็จะทำการ classify model ละจะใช้เป็นตัว NBC NBC เนี่ยก็คือที่เราจะเก็บ ตัวนี้นะครับผม NLTK ใช้ในการ training ตัวนี้เนี่ยถ้าข้อมูลเยอะจะนานนิดนึงนะครับผมใจเย็นๆแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ โค้ดตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไปให้ รอแป๊บหนึ่งนะครับกำลังรันอยู่โอเค
A few moments later.
ตัวนี้เนี่ย สำหรับ ตัว NLTK แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าใช้ข้อมูลในแต่ละคลาสเนี่ยอย่างเช่น positive เนี่ยเราใช้ข้อมูลทั้งหมดประมาณ สัก 1,000 พอกำลังดีนะครับผมถ้าเป็นการใช้ข้อมูลระดับหลักหมื่น หรือว่าเกิน 5,000 ขึ้นไปเนี่ยตัวนี้ก็คือมันไม่เหมาะสมสำหรับการทำ analysis เยอะๆนะครับผมสำหรับข้อมูลน้อยๆเนี่ยใช้ตัวนี้กำลังดีนะครับผมอันนี้ข้อมูลของผมมีอยู่แค่ไม่เท่าไหร่นะครับผม ในไฟล์ text นะครับผมข้อมูลแต่ละอันนะครับผม โอเคอันนี้รันเสร็จแล้วนะครับผมคือตัวเลขแล้ว ต่อไปนะครับผมอันนี้ผมใช้เป็น loop while นะครับผมในการ input ข้อความแล้วก็พิมพ์ออกมาว่ามัน มีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็ ส่งข้อความมานะครับผมปุ๊บมีอะไรบ้าง ผมใส่คำว่าสวัสดีนะครับผมเขาก็จะบอกว่าเป็นสวัสดี positive นะแล้วก็ ใส่คำว่าอะไรดี ฉันหิวข้าวมากเลยหิวข้าว จน ปวดท้อง ปุ๊บเป็น negative เห็นไหมอันนี้ก็เป็น sentiment นะครับผมทำเล่นๆได้นะครับผม ถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปทำเล่นดูนะครับผม เราสามารถ for loop ได้นะ for loop เข้าไปใส่นะครับผม แล้วก็ใส่สร้างตัวแปรมาแล้วก็ for loop เอาค่าไปเก็บไว้ในนี้นะครับผมเป็น list แล้วก็ เอามาวนทีละตัวทีละตัวในการ detect ว่ามันเป็น positive หรือว่า negative นะครับผม เดี๋ยวโค้ดชุดนี้เนี่ยผมจะ แปะไว้ให้ใน GitHub นะครับผมแล้วก็เอาไปลองเล่นกันนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย Way of Me ก็เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเรามีอะไรเรามาแชร์ไว้กันให้อีกนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ